ไปกันต่อ คนนี้นะคะ ชื่อคุณกฤษดารัตนอำนวยชัยค่ะ นิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะ มันจะไม่ได้แข็งคือตอน สวัสดีค่ะ พบกันกับไออีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ไอจะพาทุกคนไปตัดไข่พร้อมกับบรรยาย feeling ของไข่งูนะคะ ว่าความรู้สึกเป็นยังไง มันแข็งหรือมันนิ่มหรือมันเป็นยังไงนะคะ โดยวันนี้ที่เราจะมาตัดกันก็คือวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ไอ Sexy ballpython นะ จะใช้เป็นชื่อฟาร์มละกัน Sexy ballpython ตอนนี้นะคะกำลังผสมนอกฤดูอยู่กำลังทดลองผสมนอกฤดูกันอยู่ และเดี๋ยวถ้าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ไอ test มาจะถ้าครบสิ้นปีนี้ก็จะครบหนึ่งปีแล้ว ถ้ามัน work หรือไม่ work หรือเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไอจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อไปว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แต่วันนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าตัดไข่กันและไข่งูวันนี้ได้อะไรกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อช่วงนี้ไอก็จะตัดไข่ทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงอยู่ในช่วงการผสมการผสมนอกฤดูกันอยู่ค่ะ วันนี้เราก็จะให้มาดูผู้อยู่เบื้องหลังคลิปทุกคลิปของเราเดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้ นี่ผู้อยู่เบื้องหลังของเรานะคะ คนนี้นะคะ ชื่อคุณกฤษดารัตนอำนวยชัยค่ะ ชื่อเรียกเลย
แนะนำบ้าง
โอเค อันดับแรกเราจะให้หยิบไข่งูให้ดูก่อน นี่ ไข่งูนะคะ อันนี้คือไข่ของงูทุกคนจะเห็นว่าแบบมันนิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะ มันจะไม่ได้แข็ง คือตอนแรกไอ้คุยกับพี่กิตว่า เฮ้ยไข่จระเข้อะมันเหมือนไข่งูเลยเนาะ แล้วพอเรามาดูจระเข้มันจะใช้การเทาะเทาะเทาะออกมา คือมันแข็งเหมือนไข่ไก่ใช่ไหม แต่ว่าไข่งูมันจะนิ่มอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอลองถามผู้มีประสบการณ์กันหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องตัดไข่งูคะคุณกิต
เพราะว่าน้องงูบางตัวอาจจะไม่แข็งแรงเพราะว่ามันเป็นงูที่เรา breed in แบบ breed เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้ทำไมมันเหมือนมีอะไรหยดมาเนี่ยตรงนี้
เฮ้ย
ใช่
อย่าเดียวมาก
ก็เลย
มองกล้องด้วย
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยมีความโอ้โหน้ำลงจากฝ้าเหรอเนี่ย
ค่ะ คือ
เพิ่งเห็น
เดี๋ยวเราจะต้อง
สงสัย
คัดก่อนค่ะ เพราะว่าห้องฟักไข่ทำไมมันแปลกไป โอเคค่ะ เดี๋ยวถามอีกรอบ
<laughs>
ปึ๊บ โอเคค่ะ กลับมาถามเรื่องเดิมกันค่ะ ว่าทำไมเราถึงต้องตัดไข่งูคะ
ก็น้องงูบางตัวอาจจะอ่อนแอจากการที่น้องงูเขาไม่ใช่เป็นงูที่เกิดตามธรรมชาติเนาะมันก็คงไม่มีงูแบบสีขาวสีเหลืองอะไรขนาดนี้อยู่ตามธรรมชาติหรอกคิดดูถ้ามันมีสีอะไรขนาดนี้อยู่ตามธรรมชาติมันจะเป็นความอร่อยของนักล่าขนาดไหนมันก็แบบเราพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาม็อบให้สีสันมันฉูดฉาดก็เลยทำให้ตัวมันเองบางครั้งก็อ่อนแอเราก็ต้องช่วย
งั้น อธิบายเรื่อง อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านเยอะมาก ไอก็ตอบหลายรอบแล้ว
โอเค
แต่ว่าอันนี้ให้
อยากตัดไข่มากแล้วเนี่ย
อยาก
ลองกินเยอะใช่ไหม
ให้พี่กิตเป็นคนพูดละกันว่า
ค่ะ
งูอ่ะ ตั้งไข่
อืม
ออกไข่กี่วัน รอฟักกี่วัน อุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้เอาสั้นๆพออ่ะ ก่อนตัดก่อนตัด
อ่า เอ่อเอางี้จริงๆมันมี รายละเอียดเยอะเนาะแต่ว่าผมพูดสั้นๆง่ายๆดีกว่าเอาเป็นว่า สังเกตง่ายๆเวลางูท้องมันจะมีถ้าเราดูทุกวันเพราะถ้างูเราไม่ได้เยอะจริงเราคงดูทุกวันถ้าเรารักมันนะมันจะมีช่วง full ovulation คือมันจะใหญ่ผิดปกติเลยเหมือนเหมือนแบบเหมือนคนแบบ ก็คือเหมือนคนท้องอ่ะมันก็จะเหมือนคนแบบมันป่องมากเหมือนกินหนูแบบยิ่งกว่าจัมโบ้เข้าไปอ่ะอันนั้นอ่ะคือดูแล้วไม่ให้อะไรกินเลยแต่ท้องบวมขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือช่วงเริ่ม full ovulation ซึ่ง หลังจากที่เขา full ovulation เขาจะ pre-lay shade พอเขา pre-lay shade อ่ะอีกแค่สามสิบวันอะเขาก็วางไข่แล้ว
อืม
แค่นั้นนะ
วางไข่แล้วอีกกี่วันกว่าจะฟัก
อีกหกสิบ แต่บางครั้งก็ไม่ถึง
อย่างต่ำ
มันอยู่ที่เรา ทำความเสถียรของอุณหภูมิห้องได้ดีแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ในการเก็บด้วยถ้าเราทิ้งไข่ไว้หลายวันแล้วเพิ่งมาเก็บเนี่ยโอกาสเสียก็เยอะ หรือมันก็จะมันก็จะมีผลทำให้เลยกว่าหกสิบวันไปแล้วถึงเพาะได้ก็มี
งั้นเดี๋ยวมาเซตห้องฟักไข่กันเผื่อใครอยากทำเป็น อี พี หน้า อี พี หน้า อี พี หน้า อันนี้พอนี้ตัดไข่กันเลยค่ะ
ไม่ตัดสักทีรอนาน
มาค่ะอ่ะพี่กิตเป็นคนตัด เดี๋ยวหนูจะถือกล้องให้ โอเค
โอเคก็ คัดนี้เป็นเป็นคัดที่น่าสนใจมากเอาเป็นไม่แอบบอกแล้วกันว่าเป็นอะไร ไม่บอกว่าพ่อแม่อะไร ตัดดูเลย
เอา
เอ้ยไม่ต้องบอกหรอก
เราต้องให้เดาใช่ไหม
เออเราต้องเดานี่ดูเลยฮะเหมือนดีจีอะ ชอบให้เดา
โอเคค่ะ ตัดออกให้หมดช่วงพี่กิตขี้โม
ใช่ ไม่ขี้หมู นี่น้องเป็นอะไร
ทำไมตรงนี้ถึงเป็นอย่างนี้ไหน
พายเนาะ
ไม่ใช่หัวจุกอะที่เหมือนจะเน่าขึ้นรา
อ๋อก็มันมันตัวนี้ก็อาจจะได้เชื้อไม่เต็มไงแต่กลับกลายเป็นพอมาเป็นตัวแม่งกลับเจาะไข่ออกมาได้เองสวยมาก มีเห็ดโกนด้วยอย่างต่
ใช่เห็ดโกดร้อยไหมคะ
ำร้อย
เห็ดโกดร้อยด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็น triple recessive แล้ว
อือใช่ นี่ อีกหนึ่งตัวอะไรวะเธอ พาสเทลเนาะ
ใช่
อย่างต่ำก็ pastel cow pied แน่ๆแล้วแหละไม่ใช่แค่ pastel pied นะ
เพราะว่าตัวแม่เป็น cow pastel het pied นะคะ
ใช่พาสเทล
ส่วนตัวพ่อเป็น cow gold pied อ่ะบอกพ่อแม่และบอก pairing
ประมาณนั้น
<laughs> ตอนแรกกะจะให้เดากัน
เออจริงด้วยว่ะเธอออกมาแล้วว่าหัว
ออกมาแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่างนี้ถือว่าโชคดีนะ
สวย
ใช่ไหม เพราะว่าตัวแม่เป็นแค่ het pied เอง
ใช่
ได้ cow pied มาสองตัวแล้ว
สามแล้ว
สามแล้ว
อู้อุ้ยอย่างสวยแล้วว่ะ หู
ตัวนี้โอ้ยตัวนี้สวย
อะไรวะ
ตัวนี้น่าจะแค่คาวพาเทลนะ
หู ทำไมมันสวยขนาดนี้วะเธอ
เนาะแต่น่าจะแค่ขาวพาเทลเนาะ
หูคาวพาสเทลที่สวยมากๆเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ โอ้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะมันเป็น double het ไง
เนาะ
น่าจะเห็น
จริง
double het นี่แหละมีผลที่ทำให้มันออกมาสวยได้ขนาดนี้
ใช่
อันนี้ก็ขาวขาว pied แล้ววะ
ตัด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 ต่อ
ไม่ก็ pied อ๋อมันมีสิทธิ์เป็น อ๋อมันไม่มีสิทธิ์เป็น อย่างอื่นเลยเว้ยเธอมันต้องเป็นขาวอย่างเดียวยังไงก็
มันต้องเป็นคาวอยู่แล้ว แต่ว่าจะได้คาวพายไหมไง
เออว่ะลืมไป
เพราะมันเป็นคาวพาเทลคาว
เออว่ะยังไงก็ต้องเป็นขาวเออนี่ไงลืมไปเลยว่ามันเป็นขาวตัวเต็มว่าแล้วมันก็ต้องขาวทุกตัวดิวะ
อันนี้ขาว pastel pied
สวยมาก
อีกแล้ว ถือว่าคุณใช้ดวง ปีนี้หมดแล้วค่ะ ได้ขาวพายหลายตัว
ใช่ฟองสุดท้าย
อยากมาแชร์ประสบการณ์ มีข้อหนึ่งข้อความหวังมาก แต่ว่าได้ผู้หกเมียหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่พาย
ไม่ไม่ใช่ชอบพาย เป็นข้อแบบ
แต่ก็สวยอยู่ดี
คิดเป็นเหตุเฮ้ยตรงนี้สวยอีกแล้ว
เนี่ยโชคมาก
โอ้ เป็น pastel clown ที่สวยมากเลย
อืม ไม่ทำอะไรมันเลยใบนี้น่าจะอ่อนแอสุด
ในกล้องสีมันซีดอะ
โอเค
แต่สี
อ่ะปิดก่อน ครับต่อไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปคัดต่อไป เดี๋ยวตั้งกล้องเพราะว่ารอบนี้ไอขอเป็นคนตัดเองนะคะ ไปกันต่อ
โอเค
อันนี้เขาอยากดูอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ ดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องโชว์เออต้องโชว์ความเก่งดิมันเจาะออกมาขนาดนี้แล้ว
ให้หนูเดาเหรอ เลี้ยงหมูมาห้าปีแล้วดูไม่ออกเลยเหรอวะ
เออ ดูไม่ออกเลยเหรอวะ พูดถูก
อืม เราเดี๋ยวจะแบบว่าตัดไข่ละ เราต้องแบบ
เอ้าไปตัดตรงนู้นดิให้เขาเห็นไข่เธอไม่ดี
เพราะว่าเขา ใช่เขาไม่มีไข่อะดิ
ไม่
นี่
กล้องเธอบอกแล้วไม่เห็นเขาถือดีกว่า
ก็อันนี้จะเป็นฟองแรกของคลัสที่สองพี่กิตบอกว่าไม่ให้ไอดู pairing ให้ไอตีม็อบ
ซินนามอนอะไรสักอย่างน่าจะซิน วาย บี
ตัดกว้างได้ อันนี้ขอบอกทีนิดนึงที่ไอตัดกว้างเพราะว่าเส้นเลือดของเขานะคะ
อืม
มันไม่มีแล้วนะทุกคนเห็นไหม
อืม ซินวาย บี
แต่ถ้าเขามีเส้นเลือดเยอะๆเหมือนข้อเมื่อกี้คือเราตัดเปิดแค่นิดเดียวพอ แต่พอเขาไม่มีเส้นเลือดอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดกว้างได้ โอเค ไม่เป็นอะไร นี่ แล้วเราก็เก็บเขาที่เดิม อันนี้เป็นเผื่อใครแบบไม่รู้
ต่อ
โอ้อันนี้คือมันแบบ เจาะออกมาหลายรูมากเลยนะ เห็นไหม
โอ้เหมือนแรปเตอร์เลย
ใช่ แรปเตอร์อยู่ที่ฟาร์ม ไอ้เพิ่งเลี้ยงนกกระจอกเทศมา จริงๆอ่ะ อยากให้แนะนำกัน ถ้าแนะนำกรรไกรแนะนำกรรไกรตัดขนจมูกอ่ะ ตรงปลายมันจะทู่ นี่
ว้าว
การสังเกตนะ ยิ่งไข่ฟองเล็กๆ เหมือนจะเน่าเท่าไหร่อ่ะ งูมักจะโหดที่สุดในนั้นน่ะ
<laughs>
เฮ้ย ตัวนี้ก็สปอตเลยดูชัดเจน หัวติดด้วย เราต้องช่วยเขาค่ะ ตัดหัวไปเลย
อย่าโดนนะ
ดูมันดิ
อยากเอาหัวออกจัด
เออ ร้อนนะ
เจ็บหัวขาด
อันนี้สปอตคาวแล้ว เปิดแค่นี้พอ น่าจะออกมาได้แล้ว
ประกอบการยังไม่รู้ว่าเป็นม็อบอะไรบ้างแต่เราจะจบเพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งที่เรายังไม่สามารถตีม็อบชัวร์ๆได้นะคะ เพราะว่างูบางครั้งอ่ะมันซ่อนลายอาจจะอยู่ที่ปลายหางหรือเปล่าอย่างนี้เราก็ต้องรอเขาออกมา แล้วพอเขาออกมาเสร็จเราก็ต้องรอเขาลอกคราบแรกก่อนด้วยค่ะ แล้วเราถึงจะตีม็อบให้ได้ชัวร์ๆในบางตัวก็แบบสีเขาอาจจะยังไม่ออก เวลาเขาเพิ่งลอกคราบอาจจะต้องกินอีก สองถึงสาม มื้อ แล้วก็ถ้าสมมติซื้องูกับเราแล้วมีปัญหาอะไรบอกเลยว่า ดูแลอย่างดี over service สุดๆ พูดไม่ชัดเลยอะ โอเคค่ะ ปิด เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องฟักไข่กันแบบว่า overview นะคะ ไปกันเลย